นี่รู้ไหมฉันเป็นใคร
อืมคุณเอาพัสดุไปเลย ไอ้กู เอ้ยทำไรอ่ะโอ้ย โอ้ยคุณจะทำอะไรผมอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณจูนคนสวย ดีจ้ะ
สวัสดีครับคุณจูนคนสวยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจูนคนสวย วันนี้คุณจูนดู สวยสดใสจังเลยนะครับ
ใช่ครับ คุณจูนสวยมากเลยครับ สวยจริง
แหมปากหวานเจยนะพวกเธอเนี่ย
ผมเห็นคุณจูนทีไรเนี่ยผมเป็นแข็งทุกทีเลยครับ
ๆเฮ้ย อะไรแข็ง
ขาขา ต้องหยุดยืนชมคุณจูนคนสวยนี่แหละครับ
งานก็ดีละตั้งใจทำงานกันด้วยล่ะ
รับทราบครับ
รับทราบครับคุณจูนคนสวย
คุณจูนคนสวย
ฉันชื่อจูนเป็นคนที่สวยที่สุดของที่แห่งนี้และฉันก็รวยมากที่นี่ไม่ว่าใครก็เรียกฉันว่าคนสวยกันทุกคน
ฮัลโหลครับมีพัสดุมาส่งครับนั่นใช่คุณอัยดาปะครับ
ใช่ค่ะส่งได้ที่หน้าฟอนต์เลยค่ะ
เออพอดีมีเก็บค่าส่งเพิ่มเติมนิดหน่อยครับสะดวกจ่ายไหมครับ
ก็ฝากที่ฟอนต์ได้เลยค่ะ
คุณ คุณ คุณครับคุณ นี่ครับพัสดุครับแล้วก็ค่าส่งเพิ่มเติมเอ่อหกสิบบาทครับ
แค่เนี้ยฉันบอกว่าให้ส่งไว้ที่หน้าฟอนต์เลย
เออนี่คุณ นี่พัสดุคุณนะคุณก็เอาไปสิจะให้มันยุ่งยากทำไมอะ
นี่รู้ไหมฉันเป็นใคร
เอ้าขนาดคุณไม่รู้แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าคุณเป็นใคร
นี่ ถ้ายังไม่เลิกกวนอีกได้โดนฮิวแน่แต่ถ้าเธอบอกว่าฉันสวยฉันอาจจะให้อภัยเธอก็ได้นะ
แล้วทำไมผมต้องไปเรียกคุณว่าคนสวยด้วยครับ
ก็เพราะฉันสวยไงใครๆที่นี่เขาก็บอกว่าฉันสวยที่สุด
สวยตรงไหนดูดิตัวก็ใหญ่แถมหลงตัวเองอีกต่างหาก เอ้า คุณเอาพัสดุคุณไปเถอะ ส่วนค่าส่งเลยผมจ่ายเองก็ได้ เอ้าเอาไป อืมคุณเอาพัสดุไปเลยส่วนค่าส่งอะไรผมจ่ายเอง คุยกับคุณนี่มันเสียเวลาชะมัดผมไม่เคยเจอใครหลงตัวเองเท่าคุณเลยนะ
กลับมานี่เดี๋ยวนี้นะใครๆที่นี่เขาก็บอกว่าฉันสวยที่สุดคอยดูเหอะฉันจะทำให้เธอบอกว่าฉันสวยที่สุดให้ได้
จะคอยดูนะครับ
มีอะไรให้รับใช้ครับ คุณจูนคนสวย
ไปสืบมาให้ได้ว่าไอ้คนส่งพัสดุเมื่อกี้มันอยู่ที่ไหนไป
ทราบครับ
รับทราบครับ
ขจัดกลิ่นกายสบายผิว หอมเย็นสดชื่น สบู่สมุนไพรกันดอกบัวคู่นี่สิ สิ่งที่ใช่สำหรับคนมีเงินเยอะๆวิ่งส่งของอย่างเรา อุ้ยไม่ใช่
ตกใจอะไรจ๊ะ
ตกใจเจ๊แหละมาไม่สู้ไม่เสียง
อืมแหมก็บังเอิญได้กลิ่นหอมสมุนไพรแถวนี้เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าใช้สบู่สมุนไพรกันตาดอกบัวคู่เหมือนกันเลยอะ
จริงเหรอครับเนี่ย แต่ผมก็เห็นเขาใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะครับ งั้นผมไปก่อนนะครับ โอ้ยสบายผิว
อืม ไปซะแล้ว ว่าจะถูหลังให้ซะหน่อย
โอ้ยอาบน้ำสบายใจ
ตกใจอะไรไม่เคยเห็นคนสวยหรือไง
นี่คุณเข้ามาในห้องผมได้ยังไงฮะ
เปิดประตูเข้ามาสิทีเนี้ยจะเรียกฉันว่าคนสวยได้หรือยัง
นี่คุณมาเพราะเรื่องแค่เนี้ย ไม่ยังไงผมก็ไม่เรียกคุณว่าคนสวยหรอก ผมอะนะชอบคนที่ภายในชอบคนที่จิตใจใช่หน้าตา นิสัยแบบคุณเนี่ยนะผมบอกเลย ไม่มีทางเป็นคนสวยได้หรอก
ไปเฝ้าหน้าประตูสิและอย่าให้ใครเข้ามายุ่งเด็ดขาด
ครับครับคุณจูนคนครับ
สบู่มึงหอมมาก
เหมือนรู้นี่คุณจะทำอะไรอ่ะฮะ
ก็ จะทำให้เธอเรียกฉันว่าคนสวยได้ไง
เฮ้ยปล่อย เฮ้ยไอ้ไอ้กังไอ้หลอไอ้กู เฮ้ยทำอะไรอ่ะโอ๊ย โอ๊ย คุณจะทำอะไรผมอ่ะ เฮ้ยมันใหญ่นะคุณเฮ้ยนี่มันเรื่องใหญ่เลยนะคุณเฮ้ยอย่านะ อ่า อ่า
อ่ะ
จับมันขึ้นมา
อุ้ย
ทีเนี้ยลองเรียกฉันว่าคนสวยสิ
คุณเป็นคนที่สวยที่สุดเลยครับ สวยทั้งภายในและภายนอกจริงครับ
พูดแค่นี้ตั้งนานก็จบละ ปะกลับ
โอ้ เชื่อเลย สวยทั้งในทั้งนอกจริง โอ้ย โอ้ยพาคุ้มครองอ้อ อ้อ
ใหม่ สบู่สมุนไพรกัน ดอกบัวคู่ ขจัดกลิ่นกาย สบายผิว ด้วยคุณค่าจากสมุนไพรเข้มข้น ลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ต้องสบู่สมุนไพรกัน ดอกบัวคู่